ไม่เป็นไรหรอกไปต่อไปกับพี่อีกคนหนึ่งเนาะ ไปเถอะไป
ผมอยากใส่บาตรจังเลยครับหลวงนะ
แค่ยืนพนมมือทำใจให้เลื่อมใสเคารพพระรัตนตรัยก็ได้บุญแล้วล่ะ
อ่า อาลังลือตึงแล้วเหรอ ไปไปเดี๋ยวลือไปเตรียมจังนะไปไปไปเดี๋ยวกินข้าวกัน อาเตียงลือตึงนะตึงอากิม
มา
อ้าวมาแล้วเหรอ อาไงชอ ลีมากเลย ขอบใจขอบใจ
มาถามอะไรหน่อยสิ
ว่าไง
เราเย็บจีวรพระแล้วอ่ะได้บุญไหมครับ
ถ้าลือตั้งใจเย็บให้ปลานิกนะลือไล่ทั้งบุงไล่ทั้งตังเลยนะ
เย็บหมดนี่เลยเหรอครับม้า
ก็ใช่นะสิ
ม้าขยันจังเลยครับ
อาไงชอลือเองก็ต้องขยันเหมืองมานะ
ครับ งั้นผมไปแล้วนะครับม้า
แล้วลือจะไปไหน
ไปเอาขนมที่ปากคลองมาขายไงม้า
ลีลีลีไปไป ไหนดูสิ เดี๋ยวลือสองคงนะเดี๋ยวไปล้างหน้านะแล้วมากินข้าวลีไหม
ครับ เอาขนมไหมครับ โอ้สวยจังเลยนะครับคุณลุง
อย่าจับ Jailhouse rock. Bobby Murphy played the tenor saxophone. Little Joey blowing on the slide trombone. A drummer boy from Illinois, crash, boom, bang. The whole rhythm section was a purple gang. Let's rock. Everybody, let's rock. Everybody on the old cell block. They was dancing to the jailhouse rock. Well, number four.
เอาขนมไหมครับ
ไอ้เปียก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  จะขายไหมขนมอ่ะ ขายขายขาย นายไม่ไปโรงเรียนเหรอ เราเรียนอยู่ชั้นป.3 แล้วนะเว้ย ไปพวกเรา
มานี่ ลงมานี่เลย
มานี่เลย โอ้ยเดี๋ยวมาที่เลยให้มานี่เลยอีกนี่ มานี่เลย แกไม่อยากไปโรงเรียนอ่ะอยากไปเด็กโง่หรือไง ใครๆก็อยากไปโรงเรียนกันทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวฉันก็จับแกส่งตำรวจซะเลยนี่รู้ไหมเด็กไม่ไปโรงเรียนอ่ะตำรวจจับนะ
พี่เปียกอะยังไม่ไปโรงเรียนเลยไม่อยากเป็นลูกแม่แล้ว
แล้วไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะ เดี๋ยวตำรวจก็มาจ่ายเปียกไปเองล่ะมานี่เลยเก็บไปโรงเรียนไปเลยไปโรงเรียน
ม้า
ว่าไง
ผม9 ขวบแล้วนะทำไมยังไม่ให้ผมเรียนหนังสือสักทีล่ะ
ลือจะเรียนไปทำไมอาหงายชอ เลืออยู่บ้างช่วยอัวทำงานก็ลีอยู่แล้ว บ้างเราอ่ะมันไม่มีเงินนะ
แต่ถ้าม้าไม่ให้ผมเรียนม้าจะโดนตำรวจจับนะ
จริงเหรอไอ้ยาทำไมอ้วไม่เห็นเคยรู้เลยอ่ะโปลิสอีจะจับอ้วจริงๆเหรอ
จริงสิม้า
ทำไมอ้วไม่เห็นเคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยอ่ะ
ก็ม้าเคยบอกว่าตั้งแต่ม้าย้ายมาจากเมืองจีนมาอยู่กับเตี่ย ม้าก็ไม่เคยออกไปไหนเลยแล้วม้าจะรู้เรื่องได้ยังไง
<laughs> ใหม่หน้าอาไงชอ ไหนเอามาดูสิ
อ้าวอ้าวอ้าวตกลงอีเอาชุดนี้เหรอ
เอาชุดนี้แหละเอาตัวใหญ่ๆแบบเนี้ยอาไงชอจะได้สั่งตั้งแต่ป.1 นะให้จบป.4 ไปเลย
ไอ้จ้า นี่ลือเพิ่งจะพาอีไปเรียนหนังสือเหรอเพิ่งจะเข้าป.1อะเนี่ย
อย่าเสียงดังสิเดี๋ยวอาโปลิกก็มาจับอ้วหรอก
แล้วตกลงว่าอีจะเอารองเท้าคู่นี้เหรอ
เอาคู่นี้แหละ ลีเลย
ว่านะอาเปียกเนี่ยอีคงไม่ได้ใส่ชุดนี้รองเท้าคู่นี้ไปจนถึงป.4 หรอกอีคงจะใส่ไปถึงเรียนจบด็อกเตอร์เลยใช่ไหมอาด็อกเตอร์
ครับ อ่ะ กี่บาทอ่ะกี่บาททั้งหมดอ่ะ
2 บาท 50แหมนักช้าจริงๆเลย มาแล้ว
หรือชอบไหม
ชอบครับ
ติมไหมครับ ไอติมไหมครับ เอาไอติมไหมครับ ติมไหมครับ ติมไหมครับ
คนบางคน ค้นหาฝัน แต่ละวัน สู้ไป เพื่อใครบางคน เพราะมีฝัน ที่งดงาม ออกเดินตามหาทุกวัน
อาไงชอ เลือต้องตั้งใจเรียงนะ แล้วก็อย่าไปบอกอาโปลิกมาจับอามานะ
ครับม้า งั้นผมไปนะครับ